ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ตัวชุดวงจรนะครับ แพ็กเกจสินค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแพ็กเกจที่ลูกค้าสั่งซื้อไปก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับในแพ็กเกจนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายร้านแนะนำร้านนะครับเป็นเพจนะครับติดปัญหาอะไรยังไงนะครับ สามารถแอดเพจหรือเข้าไปดูใน Facebook แอดไลน์ได้นะครับ เป็นข้อมูลติดต่อ ในชุดวงจรนะครับ อันนี้จะเป็นชุดวงจร Strat นะครับ1 volume 1 tone selector 5ทางนะครับ นี่นะครับใน1แพ็กเกจก็จะเป็นวงจร 1 ชุดนะครับ จะมีป้ายบอกนะครับ แล้วก็จะมีสาย cable tie สายรัดเล็กให้ 2 เส้นนะครับ แล้วก็จะเป็นจุก selector ที่ลูกค้าเลือกไปนะครับว่าจะแถมปิ๊กไปหนึ่งอันนี่นะครับ ใน 1 ชุดวงจรในแพ็กเกจก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาต่อวงจรนะครับใน EP หน้าแล้วกันนะครับ โอเคครับ